4 บุคคลที่น่าสงสาร ตอนนี้อยู่ในท่ามกลางธรรมชาติ ทุกท่านก็จะเห็นแล้วว่า อยู่ที่ไหนเราก็ปฏิบัติได้ เราก็ทำได้ เราไม่ยึดติดในสถานที่ เราไม่ยึดติดในบุคคล เราไม่ยึดติดในสิ่งไหนๆ เรามีคุณค่าในตัวของเราเอง ดังนั้นเราจะไปอยู่ที่ไหนๆ เราก็สามารถปฏิบัติได้ เราก็สามารถทำได้ อย่างเช่นวันนี้อาตมาเองก็ได้มาแบ่งปันธรรมะท่ามกลางที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติอาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง ขอให้ฟังในสิ่งที่น้องวิทย์กำลังนำเสนอ 4 บุคคลที่น่าสงสาร อันนี้ตรงกับคติที่โบราณอาจารย์ ท่านสอนว่าคนที่น่าสงสารมี 4 ประเภท 1 เจ้า 2 พระ 3 ครูและ 4 คนแก่ เจ้าในราชวงศ์ไม่มีใครกล้าสอนเพราะกลัวหัวขาด กลัวหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอยู่ห่างๆไว้ดีกว่า พระไม่มีใครกล้าสอน เพราะคิดว่าท่านอยู่สูงกว่าเราศีลเยอะกว่าเราไม่ยุ่งไปยุ่งมากๆเดี๋ยวบาปก็กัดกินหัว ครูก็ไม่มีใครกล้าสอน เพราะครูก็เป็นครูสอนคนอื่นมาตั้งเยอะแยะมากมาย ใครจะริอ่านไปสอนครู คนแก่ก็มักจะพูดว่าฉันก็อาบน้ำร้อนมาก่อน ตอนฉันอายุเท่าเธอเนี่ยเธอเป็นวุ้นอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นอย่าเสอะมาสอนฉัน เห็นไหม คนสี่ประเภทเนี้ยเป็นคนน่าสงสาร โง่แล้วโง่นาน ไม่มีใครกล้าบอก พลาดแล้วก็พลาดเลย ไม่มีใครกล้าเตือน ยากที่จะหาเจ้าที่น่ารัก พระที่น่ารัก คนแก่ที่น่ารัก ครูที่ถ่อมตน ส่วนมากคนสี่ประเภทนี้โง่แล้วโง่เลย พลาดแล้วก็พลาดเลย ไม่มีใครกล้าสอน ไม่มีใครกล้าเตือน ที่วัดแห่งหนึ่ง หลวงพ่อท่านปวารณาไว้วันออกพรรษานี้ พระอาจารย์จะเตือนกันโดยทุกรูปจะไม่โกรธเคือง นี่เป็นพระวินัย แม้แต่พระพุทธเจ้าก็เปิดโอกาสให้พระสงฆ์เตือนท่าน วัดแห่งหนึ่ง ในวันออกพรรษาหลวงพ่อก็เมตตา มีสปิริตทำวัดสวดมนต์เสร็จหันมาทางลูกศิษย์เป็นร้อยคน เอ้า ลูกพระลูกเณรอยู่ด้วยกันมา3 เดือนมีอะไรประมาทพลาดพลั้งหลวงพ่อขออภัย บางสิ่งบางอย่างหลวงพ่อก็ไม่รู้ เอ้าใครจะเตือนหลวงพ่อก็เชิญ วันนี้วันออกพรรษา พระวินัยอนุญาตให้เราเตือนซึ่งกันและกัน เราจะไม่โกรธกัน ใครเห็นหลวงพ่อไม่ดีไม่งามอะไรก็ว่ามา พระรูปหนึ่งยกมือขึ้น เตือนหลวงพ่อ หลวงพ่อสวดมนต์นานไปหน่อยทำให้บิณฑบาตสาย พอไปบิณฑบาตสายกลับมาก็เลยฉันสาย ก็เลยต้องเข้าห้องเรียนสายกันทั้งวัด หลวงพ่อฟังเสร็จเคาะระฆัง ท่านชื่ออะไรอยู่มากี่ปี แล้วท่านคิดว่าตัวเองอ่ะวิเศษมาแต่ไหน จากนั้นแมวเชื่องเชื่องเมื่อกี้ก็กลายเป็นหมาดุซัดพระลูกวัดไปชั่วโมงหนึ่ง วงแตกโอ้ นี่แหละโบราณจึงว่าเจ้านายพระครูและคนแก่เป็นทั้งคนโชคดีและเป็นคนทั้งน่าสงสารเป็นคนโชคดีก็คือคนยกไหว้ในที่สูงเป็นคนน่าสงสารก็คือพลาดแล้วโง่แล้วไม่มีใครกล้าสอนไม่มีใครกล้าบอกไม่มีใครกล้าเตือนฉะนั้นจงอ่อนน้อมถ่อมตนรักษาความเป็นเด็กเอาไว้ในพระพุทธศาสนานิกายเชนก็จะพูดถึงจิตชนิดหนึ่งเขาเรียกว่า Zen Mind Beginner Mind หัวใจของผู้เริ่มต้นหัวใจของผู้มาใหม่จิตของผู้มาใหม่พระอาจารย์ขอแปลใหม่ว่าจิตใจเป็นแบบเด็กๆหรือ beginner mind เพราะว่าเด็กๆมักชอบตั้งคำถามเด็กๆมักจะสงสัยและเด็กๆจะไม่กลัวผิดไม่กลัวถูกไม่กลัวอะไรเพราะเขาไม่รู้เจออะไรปุ๊บก็ถามเจออะไรสงสัยก็ถามเอาล่ะท่านผู้ดูวันนี้ก็จะได้ข้อคิดว่าการอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเราควรให้เกียรติและเคารพซึ่งกันและกันไม่ว่าเราจะอยู่ร่วมกันในฐานะไหนเราก็ต้องให้เกียรติและก็เคารพซึ่งกันและกันเท่าเทียมเสมอภาคพลดอนภาคเอาละในค่ำคืนนี้ให้เสียงภาษาธรรมน้องวิทย์คิดว่าให้ประโยชน์สูงประหยัดสุดในค่ำคืนนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้